โอ้นี่ครับ บรรยากาศสวนสมุยจุดชมวิวสูงบ้านสระเกศเหมือนเดิมครับโอ้บรรยากาศ วันนี้ฝนตก วันนี้ฝนตกหน่อยนี่หรือฝนลงปล่อยๆครับนี่ในกลางร่มอยู่โอ้โห เดี๋ยว ตรงโน้นตรงโน้น จะพาไปดูเจ้าสิงโตเจ้าสิงโตมัน มันรอล่าเหยื่ออยู่มันพลางตัวมันพลางตัวโอ้โหไปชมไปชมไปชมดูโอ้โหต้องไปไปชม ไปไป โอ้โหนี่ ก็บรรยากาศโอ้โห ดอกบงดอกไม้สวยมากนะ ไปชมกันดูนะฝนตกตกก็มาชมได้โอ้โหบรรยากาศ ไม่ชมเจ้าสิงโต เจ้าสิงโตมันรอ เจ้าสิงโตมันจะรอล่าเหยื่ออยู่ โอ้โหนี่ดอกไม้สวยมาก โอ้โหนี่โอ้โหสวยมาก นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ มันพลางตัวมันพลางตัว อย่าส่งเสียงดังนะ นี่ นี่มันพลางตัวอยู่ตรงนี้ โอ้โห มันพลางตัวอยู่ตรงนี้ โอ้โห โอ้โหมันรอล่าเหยื่อนี่ รอล่าเจ้ายิงลิง โอ้โหมันรอล่าเจ้าลิงอยู่ โอ้โหนี่ครับ นี่ครับเจ้าลิงไม่รู้ตัวเลย นะ มันพลางตัวอยู่นะ โอ้โห เจ้าลิง เจ้าลิงมันไต่ เจ้าลิงมันไต่ ไต่กิ่งไม้อยู่ โอ้โห โอ้โห เจ้าสิงโตจะรอล่าอยู่ โอ้โหเจ้าลิงจะรอดไหมเนี่ย โอ้ มาเที่ยวพักผ่อนกันดูเนี่ย เจ้าสิงโตมันพลางตัวโอ้ ดูดู ดูมันดูมาก โอ้โห สุดยอด นะมาชมมาเที่ยวกันนะ มาพักผ่อนนะ มาทำหาพลัดถ่ายรูปสวยๆนี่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  นี่เจ้าเจ้าเจ้าสิงโตมันจะกินเจ้าลิง เนี่ยมันจะขโมยเจ้าลิงแล้วเนี่ยเนี่ยมันรออยู่ มันรออยู่โอ้โห มันรอเลยเจ้าลิงเผลออะไรก็มันโดนเล่น นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับบรรยากาศนี่ นี่ครับนี่ นี่นี่ เจ้าลิงไม่รู้ตัวเนี่ยโอ้โหนี่ นี่ครับเนี่ย เนี่ย เนี่ยโอ้โหบรรยากาศ เจ้าลิงไต่ลงมาใหญ่ โอ้โหนี่เจ้าลิงไม่รู้ตัว เนี่ยนะโอเคนะโอ้โหสวยมากครับเยี่ยมสุดยอด นะ นะมาเที่ยวชมไปดูนะ นะ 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 นะแต่เจ้าลิงมันฉลาดครับมันมันระมัดระวังตัวคงไม่โดนเจ้าเจ้าสิงโตกินง่ายๆนะโอเคนะโอ้เยี่ยมบรรยากาศดีมากเลยสุดยอดเอาเที่ยวชมมาดูมาพักผ่อนเนี่ย มาทำเรื่องมาทำหามุมถ่ายรูปกันสวยๆสนุกสนุก นะโอ้บรรยากาศดีมากเลย เนี่ย เนี่ยนะ มาจัดมุมถ่ายรูปนะจัดพล็อตถ่ายรูปสวยๆ เดี๋ยวเจ้าสิงโตกำลังจะเคาะขมืบเจ้าลิง โอ้นี่ก็มันพรางตัวอยู่ในใบไม้นี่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 นะนะโอเคนะอ่ะยังไงก็มาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้นี่ โอ้เยี่ยมมากสุดยอดเลย ในกลางร่มนะฝนปล่อยๆนะนะฝนปล่อยๆฝนหยุดตกแล้วครับนะนะเอาร่มออกก็ได้ครับไม่เป็นไรครับโอ้นี่บรรยากาศนะสุดยอดนะนะอยากให้มาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้นะนะบรรยากาศดีมากครับนะสุดยอดนะมามามาสนุกสนุกนะมาถ่ายรูปในสวนสนุกสนุกถ่ายวิวในสวนสนุกสนุกนะนะบรรยากาศดีมากนะนะโอเคนะแล้วก็ไปมาเที่ยวชมมาพักผ่อนได้ครับนะ สวยนะเยี่ยมนะ สุดยอด โอ้ นี่ก็ เนี่ย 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 โอ้สิงโตเกลียวกระโดดเลยโอ้เยี่ยมนะสุดยอดนะ